สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องท้องฟ้าประกาศ สดุดีบทที่ 19
สดุดีบทที่ 19 พระสิริในสรรพสิ่งที่ทรงสร้างและในธรรมบัญญัติ ถึงหัวหน้านักร้อง เพลงสดุดีของดาวิด ท้องฟ้าประกาศพระสิริของพระเจ้า และพื้นฟ้าสำแดงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ วันส่งถ้อยคำให้แก่วัน และคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืน ถ้อยคำไม่มี วาจาก็ไม่มี และไม่มีใครได้ยินเสียงฟ้า ถึงกระนั้น เสียงของมันก็ออกไปทั่วแผ่นดินโลก และถ้อยคำก็ออกไปถึงสุดปลายพิภพ
ครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระธรรมตอนนี้ในการสอนเราด้วยกันเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ ท้องฟ้าประกาศนะครับพระคัมภีร์บอกนะ แล้วก็บางทีเราดูนะครับ คุณไม่รู้เลยนะว่าสิ่งไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตเนาะใช่ สิ่งธรรมชาตินะครับกำลังประกาศเรื่องพระเจ้าอยู่นะครับหัวข้อในฉบับ 2011 เนี่ยเขาใช้คำว่าพระสิริในสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนะครับและในธรรมบัญญัติเพราะเขาพูดถึงธรรมบัญญัติด้วยนะครับเรามาดูฉบับ 2011 เขาใช้คำนี้ครับพระราชกิจและพระบัญญัตินะครับเขาใช้คำว่าฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้าและภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์วันส่งถ้อยคำให้แก่วันและคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืนวาจาไม่มีถ้อยคำก็ไม่มีและไม่มีใครได้ยินเสียงฟ้าแต่ถึงกระนั้นเสียงฟ้าก็ออกไปทั่วแผ่นดินโลกและถ้อยคำก็แพร่ไปถึงสุดปลายพิภพครับเรามาดูฉบับอมตะธรรมดีกว่านะครับเขาบอกงี้ครับพระสิริในสรรพสิ่งที่ทรงสร้างและในธรรมบัญญัตินะครับหัวข้อเหมือนกันเลยเอาไม่ใช่สิครับอันนี้ไม่ใช่อมตะธรรมอมตะธรรมอันนี้ครับโอเคไม่มีหัวข้อเรื่องฟ้าสวรรค์ประกาศพระเกียรติสิริของพระเจ้า ท้องฟ้าสำแดงฝีพระหัตถ์ของพระองค์ วันแล้ววันเล่ากล่าวถึงพระเจ้าครับ ท้องฟ้าบอกถึงพระเจ้าวันแล้ววันเล่าครับ ท้องฟ้ากล่าวถึงพระเจ้าครับ คืนแล้วคืนเล่า ท้องฟ้าสำแดงความรู้ให้เกี่ยวกับพระเจ้าครับ พวกมันก็คือท้องฟ้าเนี่ยไม่มีคำพูด ไม่มีถ้อยคำครับ เราไม่เคยได้พูดไม่ได้นะครับไม่ได้ยินเสียงใดๆจากพวกมันหมายถึงท้องฟ้าไม่ได้พูดกับเราพูดไม่ได้นะครับแต่กระนั้นเสียงของพวกมันก็ยังออกไปทั่วโลกถ้อยคำของพวกมันไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกครับ พี่น้องเห็นไหมครับว่าท้องฟ้าเนี่ยขนาดพูดไม่ได้ไม่มีคำพูดนะแต่ว่าเสียงออกไปทั่วโลกครับถ้อยคำ ไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกครับเพราะว่าท้องฟ้า สำแดงให้เห็นถึงคนสร้างครับ ฟ้าประกาศเกียรติของคนสร้างครับ และวันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงแล้วครับ ถ้าสิ่งไม่มีชีวิตนะครับสิ่งที่เราเรียกธรรมชาติครับสามารถประกาศ ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ แม้ไม่พูดนะครับ ไม่มีใครได้ยินเสียงของท้องฟ้าพูดออกมานะครับ แต่ว่าเสียงท้องฟ้าก็ดังไปทั่วโลกครับใครที่มองท้องฟ้าก็จะ เกิดความคิดขึ้นมาได้ว่าใครกันนะที่สร้างฟ้าครับ มีหลายคนนะครับสามารถที่จะรู้จักพระเจ้าผ่านท้องฟ้าครับ และเราขอบคุณพระเจ้านะครับคนเหล่านั้นแสวงหาพระเจ้าครับแล้วเขาพบพระเจ้าในที่ที่เขาอยู่นั่นแหละครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับถ้าท้องฟ้าเขาทำหน้าที่ของเขาครับ เขาประกาศเรื่องพระเจ้าให้กับคน ที่ แสวงหาพระเจ้าเจอได้ครับ และ เราเองนะครับมีปากนะครับชีวิตของเรามี ยิ่งกว่า ท้องฟ้านะครับเราเป็น สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเหมือนกันครับ มีหลายคนเห็นเราแล้วคงประหลาดใจครับหมายถึงว่า ทำไมเราถึงเป็นคนน่ารักแบบนี้ครับและเขาอยากรู้จักพระเจ้าครับ หรือมีคนเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า คุณเป็นสิ่งที่ทรงสร้างที่กำลังบอกให้ทุกคนสนใจคนที่สร้างคุณนะครับ มันเหมือนเวลาไปไหนแล้วคนชอบถามว่าคุณเป็นลูกใครครับ คุณกำลังประกาศให้คนรู้อยู่ว่าคุณ มาจากสืบเชื้อสายมาจากใครเป็นลูกของใครนะครับน่ารักขนาดนี้ทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้พระวจนะพระเจ้าบอกว่า ท้องฟ้าเขายังประกาศเรื่องของพระเจ้าได้เลยครับเราสามารถที่จะประกาศไปสุดปลายแผ่นดินโลกด้วยครับอันนี้เป็น เป้าหมาย ที่พระเจ้าใช้เราเลยนะครับให้เรานำ เรื่องของพระเจ้าไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกและท้องฟ้าทำได้ครับ เพราะว่าท้องฟ้าใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้เปลี่ยนท้องฟ้าเป็นน้องฟ้านะครับผมเชื่อว่าน้องฟ้าก็พยายามประกาศอยู่นะครับแล้วก็จะสำแดงความยิ่งใหญ่พระเจ้าได้พวกเราทุกคนนะครับ ให้เราที่จะได้ประกาศพระสิริของพระเจ้าครับ เราลองดูพระคัมภีร์อีกทีนะครับเราเปลี่ยนเป็นชื่อเรากันดีไหมครับ โยฮันครับประกาศพระสิริของพระเจ้าครับ และ ภาคพื้นส่วนหนึ่งของโยฮันก็สำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ครับ แม้ว่า ไม่ได้พูดมากนะครับ ไม่มีใครอาจจะได้ยินเสียงมากนะครับแต่ สิ่งที่เรากระทำก็ออกไปทั่วโลกครับ และถ้อยคำของเราก็แพร่ไปถึงสุดปลายพิภพครับเอาละครับผมขอพระเจ้าช่วยคุณที่จะเปลี่ยน ท้องฟ้า มาเป็นสิ่งที่เราทำด้วยกัน นะครับ และขอพระเจ้าหนุนใจเราครับแม้ว่าคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไร แต่คุณเข้ามาเขียนคอมเมนต์หรือคุณเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน คุณทำอะไรบางอย่างนี่เป็นการเริ่มต้นแล้วครับเรากำลังประกาศพระสิริของพระเจ้าให้คนอื่นได้ยินอยู่ครับ และแม้เรานั่งยิ้มเฉยๆครับยืนยิ้มเฉยๆเข้ามา หนุนใจกันเขียนคอมเมนต์เฉยๆครับหรือว่าแค่คลิกเข้ามาดูครับ คุณกำลังประกาศพระสิริของพระเจ้าแล้วครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้เราให้ได้มากขึ้น ให้เราเป็นเหมือนท้องฟ้าที่สามารถที่จะสำแดงความยิ่งใหญ่พระองค์ให้ทุกคนมองท้องฟ้าแล้วนึกถึงพระผู้สร้างให้ทุกคนมองมาที่ตัวเราแล้วอยากจะรู้จักพระเจ้า องค์เจ้าข้าใช้เราให้มากขึ้น ให้เราสามารถที่จะประกาศพระสิริของพระองค์ เราขอพระองค์ทรงโปรดเปิดโอกาสเรา ใช้เราให้เราได้ทำ อะไรก็ได้พระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นเครื่องมือของพระองค์ อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนด้วยพระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าจะใช้ เราทุกๆคน ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติรับใช้พระองค์และอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านและเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ